ไม่ติดแล้วทีเดียว หาลูกค้ามาแต่พวก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 ค่ะ มีแนะนำรถไถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะคะ เป็นคูโบต้า KRT 140 นะคะ KRT 140 เป็นตัวธรรมดานะคะ ยังไม่มี PTO นะ ยังไม่มี PTO ให้นะคะ มากับตัวรถชุดใบดัน แล้วก็มีหางค่ะ แล้วก็มี กันจม แล้วก็มีคาดให้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ นับ 1 2 3 4 เป็นอุปกรณ์ 4 ชิ้นเลยนะคะ สภาพสวยๆค่ะ ในราคา 75,000 บาทนะคะ 75,000 บาทค่ะ ค่ะ มาดูการทำงานกันต่อนะคะ จากหน้าร้านก็เดินลงมาแปลง ข้างๆค่ะ ที่ใช้ในการรีวิวรถไถหรือว่าที่ลูกค้ามาดูรถหน้าร้านแล้วก็มาทำการทดลองขับนะคะ 75,000 KRT ค่ะ เป็นแบบควงสตาร์ทนะคะ ระบบปกติดีค่ะ ยางสวยๆนะคะ มีชุดใบดันให้ มีหางสีให้ค่ะ มีกันจม มี คาดให้ค่ะ หลังคาก็ยังดีๆอยู่นะคะ ท่านไหนสนใจก็โทรที่เบอร์ 0 0880360853 0850876581 ค่ะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ งบไม่สูงเอาไปใช้ในสวนมันสวนยางนะคะ ปรับพื้นที่ทำแปลงผักได้ค่ะ ค่ะ ระบบปกติดีหมดนะคะ แห้งๆค่ะ
ไฟแถมมาเยอะ ไฟด้วย ก่อน สามไฟดี ได้ดี ก็
ค่ะ ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาได้นะคะ 0880360853 0850876581 ค่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าร้านกันต่อนะคะ ค่ะ หน้าร้านจากจุด รีวิวห่างกันไม่ไกลนะคะ เดินไม่ไกลค่ะ ป้ายหน้าร้านมี2ชื่อนะคะ ชื่อจดทะเบียนค่ะ ก็จะเป็นป้ายแบบนั้นนะคะ ว.เจริญรถบ้านกับ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ หน้าร้านก็ประมาณนี้ค่ะ นิวฮอลแลนด์100แรง 435,000 บาทนะคะ หน้าหลัง 7710395 ค่ะ หน้าหลังค่ะ L5018 มีคันหนึ่ง L3408 ตัวเปล่า 100,000 บาทค่ะ L3408 หลังคาผ้าใบยังไม่ทันได้ปรับสภาพนะคะ เครื่องอ่อนนิดนึงหน้าหลังค่ะ 135,000 ค่ะ L5018 ค่ะ หน้าหลังชุดใบดันหน้าแล้วก็หางมือสองของช้างนะคะ เก็บเช็ครั่วซึมเป็นถ่ายของเหลวให้ค่ะ 398,000 บาทนะคะ L4508 DI Special นะคะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีหางพวนมือสองนะคะ รอทำสีค่ะ เก็บเช็คไว้พร้อมใช้ให้นะคะ ยางหน้า 85 ยางหลังยางใหม่นะคะ 285,000 บาทค่ะ L4018 ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ หน้าหลัง 335,000 บาทนะคะ L4018 ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็มีหางนะคะ 345,000 บาทค่ะ L4708 ตัวรถใบดัน ผานพวนนะคะ เป็นผานพวนผานใหม่ของตราเพชรใบ 24 ค่ะ ยางใหม่ 4 เส้นค่ะ แล้วก็บอดี้ใหม่ทั้งหมดนะคะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวค่ะ 379,000 บาทค่ะ คูโบต้า L4018 เป็นตัว SP ปี 64 นะคะ ตัวรถใบดันผาน 4 นะคะ 419,000 บาทค่ะ แล้วก็มีรถรอเก็บสภาพอีก 2-3 คันนะคะ ค่ะ ก็มี L4018DT นะคะ รถสวยๆเดิมๆค่ะ 375,000 บาทนะคะ อุปกรณ์หน้าหลังค่ะ ตัวนี้ปี 61 นะคะ ข้างในก็จะเป็นโรตารี่มือหนึ่งมือสอง มีตัวตัดหญ้านะคะ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาชมสินค้าที่ร้านของเราได้ค่ะ ที่ว.เจริญแทรกเตอร์ของเราอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 0880360853 0850876581 ค่ะ